เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City ครับปี 2006 City 1.5 ZX ครับ เครื่องดีเกียร์ดี สีสันยังเงางาม มีสเกิร์ตล่าง มีสปอยเลอร์ด้วยครับ มีชุดแต่งด้วย ภายในสวยครับ หน้าปัดเลนไมล์ใช้ได้ ไมล์เพียง 200,000 กับอีก 500 กว่าๆเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ แอร์เย็น ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่สุรินทร์เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คันนี้เป็นตัว ZX แล้วครับปี 2006 ภายในเบาะหนัง เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับห้องโดยสารสะอาด ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆขาหน้าตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ